ยาก็บอกว่าเขาไปอยู่เนาะ
หน่อไม้
มันหนึ่งกระเจน
โอ้ย
บ้องมันอันหน่อมันอัดแล้ว
คุณ
สี่ถุง
คือบ่จักเท่าใด 100
100 โอ้ย ได้หลายถึงได้หมอโลอันนั้นเอง
คือได้หน่อยแต่ฉันสี่ถุง
เอาหน่อมันอัดแล้ว
เหรอ
อันนี้บ้องมัน
มันออกแล้ว เพาะหาได้อยู่เดี๋ยวนี้ฮะ
เออ
ว่างข้อยก็สิไปหาอยู่
ไปหาของเพิ่นแหละ
โอ้ย มันก็เข้าบ่ได้แล้วสวนเขาเจ้า เออ บ่อึดแต่ผู้ซื้อแล้ว หาเก็บผักคันจอง หาเก็บผักคันจองมาขาย บ่แม่นเด้อ <laughs> เฮ็ดดีๆ ได้นะ โฟร์แมน <laughs> แล้ว
นี่นะ
เฮ็ดดีๆ ได้ มาโฟร์แมนค้ำแอวเบิ่งอยู่ทางหลังนั่น <laughs> โฟร์แมนตรวจงานอยู่หั่น
เยี่ยมเยี่ยมบ่มี เป็นเยี่ยมแต่
ก็ย่ามันเด้อ กล่องหนึ่งนะคะ FC ค่ะ กระเบื้อง 30 คูณ 30 นะคะ กล่องหนึ่งก็จะมี 10 แผ่นนะ ก็แล้วแต่ขนาดเนาะ ถ้าแผ่นใหญ่ 60 คูณ 60 ก็จะมีประมาณ กล่องหนึ่งก็มีสี่แผ่นนะคะ กระเบื้อง 40 ก็มีประมาณแปดแผ่นหรือหกแผ่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีรุ่นเล็กกว่านี้อีกนะคะ โอ้ นี่แบบในห้องน้ำนี่ แผ่นเล็กๆ นะคะ อันนี้ 20 บ้อน มีทุกรุ่นนะคะ กระเบื้องมีทุกขนาด อันนี้จะแผ่นเล็กนะคะ แผ่นน้อยๆ นะคะ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง FC ฝนตกรินนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืน ยังไม่หยุดเลย โอ้ย ทางนี้จะหนานะคะ FC ที่ไม่เสมอกันเนาะ ปูนกาวนะคะ จะทาปูนกาวนะคะ โอ้ <laughs> มาแล้ว โอ้ย แนวกินเที่ยงว่าซั่น อ้าว ขอบคุณหลายๆ เพิ่นพ่อใหญ่ละโชคละหมานพี่น้องเอ้ย <laughs> เหลือ <laughs> เออ ก็ยามมันได้ก็แม่นอยู่หั่นล่ะ
โอ้
กระเบื้องก็จะเป็นลายนี้นะคะ FC เป็นกระเบื้องสากนะคะ ไม่มันเนาะไม่ลื่นนะคะ รอบข้างนี้ก็จะเป็นเศษนะคะ หนึ่ง สอง สามห้องนะคะ ทั้งหมด ก็จะเป็นสามห้องนะคะ เราจะปูทางโน้นก่อนเนาะ ทางโน้นความยาวที่ลุงเสือปูสองห้องนะคะ แล้วก็หน้าห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ เป็นสามห้อง FC นะคะ เกือบ 20 กล่องนะคะ น้องแหม่มซื้อมา 17 กล่องนะคะ ก็ปูดูก่อนเนาะ เดี๋ยวเผื่อไม่พอแล้วก็ค่อยว่ากันนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ